สวัสดีค่ะ น้องอุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอิ๋มค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วฝาแฝดน้อย ในอากาศบ้านเฮาและพี่เกมชมพูนุชสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ไปไหนกันจ้าแต่งตัวยังก็ไปออกกำลังกายนะคะเนี่ย
นั่นจ้าพอดีคุณครูอยู่โรงเรียนน้องอุ๋มอิ๋มเพิ่นให้ออกกำลังกายเบิดซุมื้อ เพราะว่าอากาศช่วงนี้เย็น เด้อจ้า เฮ็ดตามน้องอุ๋มอิ๋มก็ได้เด้อจ้า
มาเลย เริ่มต้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้นะคุณผู้ชมทำตามไปด้วยกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจัดเต็มกันนะ ไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องๆนักเรียนก่อนที่จะไปเรียนกันเนี่ยเขาจะออกกำลังกาย warm up กันก่อนนะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะทางภาคเหนือค่ะ อุณหภูมิช่วงนี้เนี่ยอุณหภูมิลดลงนะคะ 1-3 องศาเซลเซียส อากาศหนาวเย็นทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะทางยอดภูนะคะ ก็ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไปหน่อยนะคะสำหรับใครที่จะไปเที่ยวกัน อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ 14-19 องศา สูงสุด 28-30 องศาค่ะ ยอดดอยนั้นต่ำสุดอยู่ที่ 4-9 องศาเซลเซียสนะคะ อากาศที่เย็นลงก็เป็นผลดีต่อไม้ดอกแล้วก็พืชผลเมืองหนาว โดยผลผลิตนั้นจะมีคุณภาพ ลดการระบาดของแมลงศัตรูพืช แต่ก็ต้องระวังการระบาดของโรคพืชเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเกิดเชื้อรา เพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็อากาศชื้นในตอนเช้า รู้เรื่องของสภาพอากาศแล้วมาออกกำลังกายกันต่อขานรับนโยบายของลุงตู่เป๊ะเลย ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ออกกำลังกายทุกวัน เริ่มต้นเลยค่ะเด็กๆ เอาเพลงมา ยังไงลูกนี้เหรอ เอายืดแขนไปเลย
1 2 3 4 1 2 3 4
คุณผู้ชมคะอยากมีสุขภาพดีแบบนี้ต้องออกกำลังกายกันเป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะขอลาไปออกกำลังกายกับน้องอุ๋มน้องอิ๋มก่อนนะ
1 2 4 1 2 3 4
ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย